นี่ปลุกลูก ลูก สุดที่อ่าแม่ลั่นหายใจได้บ่ ต้องยิบเขาบ่นี่ เจไล่ บ่ลงหน้าบ่ ลูกก็แม่สุภาพมาแล้วค่ะพี่น้อง เก็บเปียวของมาฝากคนกัน เป็นบนสาวไปยกให้ โรส ไม่เห็นหยัง ไปยกอันนี้ฉันเนี่ยอยู่หลังรถ
รถที่ใส่บ่นี่
นี่อยู่หลังรถขวน จะเป็นหิวหิวอีกแล้วล่ะหิวเขา เออ มันกินหรือเทศทีน่ะคือหมดแล้วแท้ บ่ได้ไป ไปบ่ได้มันค่าเหล้าผ่า เดี๋ยวเอาไปให้แม่ ไปรถตู้เอาไปยังดอกแม่ เออ ก็บ่เห็นเราอยู่รถ เราก็เงียบแต่ เปิดรถ เปิดรถ อ้าวเราไปใส่ บ่เห็นเรา แม่สุภาพมาแล้ว แม่
อุ้ยตะค่านี่
บักพร้าวแม่ท่านร่องบอกซื้อมาฝากเนี่ย แล้วจัดมาให้เป็นแซงเลย มาแต่ใส่คือเหมือดคือคำ
ก็ท่านถึง ไปกินต้มเซนเต้นสมพะนะ
เนี่ยบักพร้าว อ่าสดๆเลยเนี่ยเอามาเป็นแซงเล้ย
โอ ค่ะท่านร้องใส่ล่ะ
ท่านรองบอกว่าจัดมะพร้าวให้แม่สุภาพหน่อยสองร้อยว่า
อ๋อขอบคุณเด้อค่ะเด้อท่านร้องนะจ้าขอบคุณหลายๆที่มีน้ำใจ เอาบักพร้าวมาให้แม่สุภาพได้กินอ่าซอย อ่า
กระตุ้นบ่กระตุ้นร่างกาย
กระตุ้น ร่างกายขับสารพิษในร่างกายให้กระชับกระเฉงกระชุ่มกระชวยเหมือนกว่าเก่า อวยพรขึ้นไปให้คุณแม่สุภาพก็สิอวยพรขึ้นไปให้ที่ว่ามีน้ำใจมาซื้อบักพร้าวให้คุณแม่สุภาพกะขอให้สุขภาพแข็งแรงให้อยู่ดีไม่แห้ง โชคดีร่ำรวย ตลอดปีตลอดไปนะคะท่านรองค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าแม่พ่อเป็นจังไดบัดนี้
โอ้พอเราหนักอยู่เราถามหาว่าบอกอาคมมาเนี่ยเด้อ มือนี้เขาบุยำได้เบิดทุกคนเลยมือนี้
อืมเพื่อนให้เขาบ่
แต่ว่าเดี๋ยวจังเว้ากันอันนี้
อืม
ส่วนโต ว่าอยากให้บอกคือ
ว่าเพิ่นว่ามีคนถามว่าอั่นเพิ่นไข้บ่อืม
บ่บ่ตอนนี้คือให้เฉพาะครอบครัวซื่อๆเพิ่นอนุโลมให้เฉพาะแม่ลูก
อ๋อ จ้า
แต่ว่าผู้อื่นเพิ่นก็ห้ามคือเก่าล่ะ
หามคือเก่า
ถ้าบ่ห้ามถ้าบ่ห้ามก็สิเข้าไปตลอดผู้นั้นไปผู้นี้มาผู้นี้มาผู้นี้ไปจังซี่แหม
อ่า อืม
แม่มีปลาป่วงวะครับ
เอาก็นี่เด้เขาก็เอาปลักจากหนีเด้ล่ะ
เดี๋ยวเพิ่นตั้งไฟก่อนพี่น้อง ขอบคุณท่านรองนะคะเดี๋ยวจัดให้เป็นแซง นี่ไปพออยู่ข้างทางพอดีพอดี ก็เลยซื้อมา เขาก็ได้แถมหน่วยหนึ่ง เลี้ยวมาบ่ได้รถก็มืดตื้อๆมืดตื้อๆอยู่ บุลุกไปหยังบุลุกคือห้องแห้งแท้ ถึกเลขติ อืม แม่ข้างผิดเหลือแต่คิ้วกับปาก
โอเค
อืม ได้จักบาทก็เงินนั่นป่วยทานนั่นนับไป
บอกแก ไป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 เป็ดมัน
เป็นก้อนทวง เอาไปยังคือรับตากินปันมีกินเบิ่งแต่
ตีเก่า
เออ ถ้าเทียจำผิดถ้วยนี่ดิ
เออ
คือว่าเอา จุ่มอันนั้นแม่น อันนั้นแม่ ถ้วยแป้งแม่ให้นั่งเอาข้าวเขาจุ่มแม่ รับตาก็สิบ่เห็นหยังเนาะ เพิ่นเริ่มแสดงให้ทุ่มนี่คือเด็กขึ้นหน้าแล้วจ้ะ
สองทุ่ม
เอาตอนนี้จักทุ่มแล้ว ตอนนี้ทุ่มทุ่มกว่า อืม ลุกลุก อันนี้เต้นพระเอก ต่อเก๋ อันนี้ก็อาศัยเต้นเข้าไปก่อน ตาตัวนี้ ตาตา โอ้เก็บค่าไฟหน่อยเด้อ
นี่ยังก่อน
เก็บค่าไฟ
นี่ยังห้องสั่นโอ้เสียปักเลย
เอาเออ
ว่าได้ใส่ใดดอก
ใส่ได้เด้อ อันนี้บ้านผู้ใดเนี่ย เอ้า ท่านยศไปทางใดเข้าไปทางใดล่ะ เอาพากันไปใส่หมดทิ้งไร่สดไว้พร้อม หญิงรถเท่าแล้วหรอบ่
รับตรงโฮแมนตี
ฮะ
แล้วแล้ว
รับสองทุ่ม
เออ
แล้วจักทุ่มแล้ว
ทุ่มหนึ่งเหรอ
โอ้ฉันขาน อันนี้แม่สุภาพอยู่
เพิ่นมาแล้วนี่ล่ะน่ะน่ะ
เออเอาข้าวให้เราแล้ว อ่ะเก็บได้เก็บไปแต่งหน้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะหมอลำก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะถ้ากินเขาไปรถ
ทีหลัง
อันฉันซื้อไก่มาน่ะ
จะกินแต่ข้าวมันไก่กินข้าวขาหมูพุ่นล่ะ
โอ้ฉันหิว ตื่นมาฉันหิวอีกคือเก่า
ตั้งกินเดี๋ยวรอบพัก
โอ้ยเหยียบขากล้อง โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เตรียมของก่อนเด้อพี่น้องเพราะว่า มื้อนี้เริ่มเริ่มแสดงสองทุ่มนะคะเริ่มแสดงสองทุ่มเพราะว่าอาจจะได้เลิกตีสี่เพิ่นว่า วันนี้จะ แสบตาได้ปะเนี่ยกินเขาเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ล้างมือ อ่าลงบายตาเจ้าของ กินกับบาร์บีคิวอันไก่ค่ะ แต่งหน้า สวยสวย แต่งหน้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ ท่านรองนะคะสำหรับ บักพร้าวแม่สุภาพ ขอบคุณนะคะ อวยพรให้กลับคืนแล้ว มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะขอบคุณคุณแม่สมพิษด้วยนะคะที่เลี้ยงน้ำมื้อนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้คือนอนตื่นไหม หน้าก็เลย เป็นบวมๆค่ะ ปกติเกสิแต่งหน้าสองทุ่ม ก็มื่อนี้ เพื่อให้สแตนบายประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ว่าสิไทยตั้งแต่ตอนไปซื้อแล้วล่ะ ไม่ไปถือกล่องให้ก็เลย ก็เลยได้อันนี้ผู้เดียว ว่าออกมาพร้อมกันกับอ่างเปาก็มาขึ้นกับพักน้ำกันอยู่อ่า บ้านหนองใส วันนี้ออกมาอ่างเปาก็ขอตัวแยกกันไปส่ง ไปส่งพัสดุไปส่งกาแฟนะคะไปส่งครีม อ่างเปาก็เฮ็ดงานไปน้ำล่ำไปพร้อมพี่น้อง ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เราก็จะอดนะคะ เพราะว่าช่วงโควิดแบบนี้มันบ่พอกินหรอกค่ะพี่น้อง หารายได้ การที่เฮานั่นจะเอาจะอยู่อยู่ให้รอดคือ เราอย่าทำงานหน้าที่เดียวนะคะ พี่น้อง เวลาทำงานหน้าที่เดียวเราต้องมีงาน สองหรือสามสำรองไว้นะคะเฮ็ดเฮ็ดเพื่อไว้เพราะว่าเพื่ออันหนึ่ง มันบ่บ่ประสบความสำเร็จ หรือว่าบ่บ่คือจังซี่เนาะ คือจังเกนี่ขายส้มตำนำขายออนไลน์พร้อมแล้วก็ลำพร้อมจังซี่เนาะ แล้วก็ รอออนไลน์ไปนำจังซี่เนาะ <laughs> บ่รู้เฮามวนกันไปเนาะพี่น้องถ้าได้อีหลีก็ดีแล้วว่า นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณสำหรับท่านรองนะคะ ขอบคุณอีกรอบนะคะ ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนพร้อมที่ให้กำลังใจ ที่ให้กำลังใจตลอดมา วันนี้สิแต่งตัวงามๆรับชมทางไลฟ์สดเด้อค่ะเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะ ขออนุญาตแต่งหน้าก่อนเพราะว่ามันหนึ่งทุ่มสิบสี่นาทีแล้วเพราะว่าเขายังโจทย์ยากส่วนสีร่องผิวแล้วเราสีร่องผิวแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย